ฮ่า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 แม่หญิงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะ ท่านคือ ประหลาดใจ ข้าคือหัวหน้าเผ่าของหยงชุนอันถิง ต้องขออภัยด้วยกับสิ่งที่ทำเมื่อสักครู่นี้ คำนับ หัวหน้าเผ่าของหยงชุนอันถิง เขาเป็นหัวหน้าเผ่าของหยงชุนที่บอกว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับชื่อจิ่งชานอย่างนั้นเหรอ แม่หญิงเป็นอะไรไปล่ะ เอ๊ะ เจ้ากำลังตามหาองค์ชายสี่ใช่ไหม ข้าจะพาเจ้าไปหาเขาเอง โอ้ ได้ โอ๊ย เจ็บไหล่ อึ๊บ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าเป็นใคร ยังรู้อีกว่าข้ากำลังตามหาองค์ชายสี่ <laughs> วันนั้นองค์ชายสี่ไปเดินตามห้าง ตามหาเจ้า ข้าเห็นเข้าพอดี <laughs> วันนั้น เอ๊ะ ไม่นะ เขาบังเอิญอยู่ตรงนั้นเหรอนี่ แต่ว่าองค์ชายสี่จะอยู่กับคนที่อยากกบฏได้อย่างไร มีอะไรที่ข้าไม่รู้หรือเปล่า เดินผ่าน นี่คือสถานที่ที่ซวนอยู่เคยอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เหรอ เอ๊ะ อิงเอ๋อ ซวนอยู่ เอ๊ะ มาที่นี่เองได้ยังไง ข้าพบแม่หญิงเดินเท้าลงเขามา ท่านให้ความปิติยินดีกับนางหน่อยสิ ท่านทำยังไงให้แม่หญิงผู้นี้มาหาเจ้าด้วยตัวเองล่ะ หัวหน้าเผ่านี้พูดอะไรเกินจริง ขอบคุณท่านหัวหน้าเผ่าที่ช่วยพาอิงเอ๋อขึ้นมาที่นี่นะ ด้วยความยินดี ข้าได้เตรียมอาหารแล้ว เข้ามาคุยกันเถอะ เดินตามด้านหลัง ขวางทาง อิงเอ๋อ เจ้ามาที่นี่ก็เดินเล่นตามสบายเลยนะ รอสักครู่เดี๋ยวข้าจะมาหาเจ้า เอ๊ะ ฮึ ไม่ฟังก็ไม่ต้องฟัง ข้าจะไปที่อื่น เดินไปรอบๆ ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ด้วย ความชื่นชอบของเป้าหมายของเจ้าถึง 95% แล้วล่ะ <laughs> อะไรกัน ก่อนหน้านี้ยัง 90% ไม่ใช่เหรอ ประหลาดใจจริงๆ
ใช่แล้วล่ะโฮสต์ แต่คราวนี้เจ้ามาไกลเพื่อพบเขา มันทำให้เขามีความสุขมากขึ้น
<laughs> ตอนนี้ต้องการเพียงแค่แต่งงาน
ในวันแต่งงานพวกเจ้าทั้งสองคนจะ
อะ เสี่ยวจิวทะลึ่งเกินไปแล้วนะ
<laughs> ชโย ข้าจะได้กลับไปวังสวรรค์ในไม่ช้าแล้วล่ะ <laughs> หยุดทันที
ถูกต้อง เมื่อกลับไปส่วนอยู่กับข้าจะแต่งงานกัน ความโปรดปรานของเขาจะถึง 100% แล้ว แล้วพวกข้าจะจากกัน
โฮสต์ โฮสต์
เอ๊ะ
กลับมามีสติ เป้าหมายเจ้าอยู่ที่นี่นะ
เอ๊ะ
หายไป
การสนทนาของพวกท่านจบลงแล้วเหรอ
อืม ข้าเป็นห่วงให้เจ้าอยู่คนเดียว
เออ
ไป ข้าเตรียมของกินที่เจ้าชอบไว้แล้วล่ะ
อะ ของกินที่ข้าชอบ ว้าว หม้อไฟอย่างนั้นเหรอนี่ มีทั้งหมด2รสชาติ
ครั้งที่แล้วที่เจ้าอยากกิน ข้าให้คนไปซื้อวัตถุดิบมาเตรียมไว้ให้เจ้านะ
ข้าพูดออกมาโดยไม่ตั้งใจ แต่เขาดันจำได้ อืม อร่อยจริงๆ <laughs> ข้าจำได้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง อร่อยมาก
อย่างนั้นก็กินเยอะๆเลยนะ
อืม ใช่แล้วล่ะ ทำไมท่านถึงอยู่กับอันถิงล่ะ ข้าได้ยินว่าท่านเจิ้งบอกว่าเขากับชื่อจิงชานเป็นส่วนหนึ่งของกบฏ